สวัสดีครับ ผมนายแดนสุนทรครับ เจ้าหน้าที่พนักงานเอ้ยเจ้าหน้าที่ปั๊มน้ำมันแล้วครับ เคยอุ้มกันนะครับ <laughs> ก็ นี่แหละครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชวลิตคมจักรครับ เมื่อกี้ท่านพูดว่าสองคำฮัลโหลฮัลโหลก็ได้เป็นผู้นำตอนนี้ผมพูดหลายคำเลยเป็นผู้นำแล้วครับ
เราครับ ครับสวัสดีนะครับ ท่านวิทยากรและท่านกรรมการทุกคนนะครับและเพื่อนเป็นพี่ๆเจ้าสหกรณ์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นหน่อยนะครับ เพราะว่า บ่เคยออกมาอู้หน้าเวทีจริงนะครับ จะได้ก็วันนี้จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่จาก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เพื่อนสอนเพื่อนกูยางนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดียามนนท์ครับ สวัสดีผู้จัดการครับ สวัสดี ประธานครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนร่วมงานทุกคนครับ ผมประจงรับไฟครับ ยามอยู่ปั๊มน้ำมันครับ ชื่อเล่นชื่อยศครับ
กราบกราบเรียนท่านวิทยากรนะคะกราบเรียนประธานคณะกรรมการนะคะผู้จัดการและ พี่ๆทุกคนนะคะ ดิฉันนะคะนางสาวชวีนุชยามีนะคะชื่อเล่นน้องเก๋นะคะ อยู่สหกรณ์ชนะไหวรอบเบาปรุงแต่งจำกัดนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะมีความยินดีนะคะที่ ท่านวิทยากรนะคะให้ความรู้นะคะและดิฉันจะนำความรู้ ในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้กับงานในชีวิตประจำวันนะคะขอบคุณค่ะ